เมื่อวานเราอัดคลิปเนาะเป็นเรื่องของรถแล้วนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าผู้นำทีมงานคุณพ่อวิทูลคุณแม่จามมารีนะครับคำผุนร่วมมิตรนะครับเพิ่นอาบน้ำอยู่ไสลางคนอาจจะบอกว่าเซารีสอร์ทนอนบ่นะครับ ไปอาบน้ำบ้านผู้นั้นผู้นี้บ่บ่แม่นครับพี่น้องหม้องอาบน้ำเราคือ ตรงนี้ครับ นี่ปั๊ม PT ครับประเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับบรรยากาศ กันนะครับผมสิเตรียมเสื้อผ้าเตรียมของแล้วก็อาบน้ำกันเลยครับ ไปเลยครับผม นี่นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ได้เตรียมเสื้อผ้าแล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์การอาบน้ำของครับสิ่งนี้ประมาณนี้ครับ ของด้านในก็จะมี หกในจังน้อยหนึ่งพี่น้อง แปรงสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้าล้างตานะครับผมแล้วก็ขันเพอล้างหม่องบ่มีฝักบัวก็ต้องได้ใช้ขันครับแล้วก็เอาถังตัวนี้ใส่น้ำครับ นี่คือเสื้อผ้าที่เรานะฮะ เตรียมไว้แล้วนะครับผม นี่ เป็นเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้นะฮะจะใส่ ไปงานนะครับ ต่อไปนะครับผม ต้องขอขอบคุณปั๊มพีทีนะฮะ บางปั๊มก็จะมีห้องอาบให้บางปั๊มก็จะไม่มีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ อาบได้ไหม ฮะ โอเค นี่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผม เตรียมของนะครับ ก็จะต้องเอา ผ้าเช็ดตัวอีกหนึ่งรอบนะฮะ ผ้าเช็ดตัว ทายผู้เดียวพี่น้อง ผ้าเช็ดตัว นะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะแล้วเราก็จะ ไปอาบน้ำกันเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำนะครับ อาจจะกล้องสะดุดจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่า ถ่ายเองนะครับ ผมก็สิถือจั่งซี้ไปพี่น้อง เข้าหม้องอาบน้ำครับ ปั๊มพีทีตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น แม่ครับ แม่ครับ แม่ลูกขออาบน้ำห้องน้ำยิ่งเลยนะครับ เพราะ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ เพราะว่าอันห้องน้ำไส้พี่น้องเพิ่นนั่นทำความสะอาดครับ ก็เลยบ่อยากรบกวนพร้อมแล้วครับผมไปเลยครับ นี่คือห้องอาบน้ำเขาครับ ก็จะมีฝักบัวให้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ พร้อมอาบครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเสร็จเลยครับพี่น้องครับตอนนี้เขาก็อาบน้ำเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่งตัวแล้วนะครับผมบัดนี้เขาก็ สีทาแป้งทาครีมนะครับเตรียมตัวเข้านอนเพราะว่าเวลานี่คือเวลานอนของเฮาครับพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ต่อจากเสร็จจากภารกิจตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ประมาณ9 โมงเช้าเบื้องต้นนะครับแล้วก็เราก็จะไปกินข้าวท่านเข่าก่อนพี่น้องท่านเข่าแล้วก็นอนนี่คือชีวิตหมอลำนะครับ โอเคไปชมกันเลยครับในระหว่างที่เฮาอาบน้ำเสร็จหรือรออาบน้ำครับเราก็นะฮะไม่ได้มาอาบน้ำทันทีครับพี่น้อง น้ำรถนะมาเติมน้ำมันด้วยมือแรงนะครับนี่เล่นอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับผมทีมงานแดนเซอร์เฮาก็นอนอยู่ข้างเทิงครับ นี่คือบรรยากาศครับผมมื้อนี้เติมคันละ 2,000 ครับเพราะว่าระยะทางนะครับเฉพาะรถบัสนะครับพี่น้องรถ6 ล้อเดี๋ยวพ่อวิทูลเพิ่นจะบอกอีกว่าเติมคันละเท่าใดนะครับ เห็นสมมาพาคนต้องวันต่อวันนะฮะ นี่คือกับสินางโยงสี่ครับ นี่บ๊ายบายนะฮะ นั่งเป็นเพื่อนคนขับนะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศครับ ไม่ได้อาบน้ำเพิ่นฟรีฮะ ข้างบนนอนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
นอนหมดแล้วนะฮะ
นอนหมดแล้วครับตอนนี้ทีมงานเฮาก็พักผ่อนครับผม
จะว่านั่งมองนี้เถอะ
ครับบ่ครับสมัยก็นั่งตรงนี้แหละครับแต่หากว่านั่งเล่นซื่อๆครับผม ทีมงานเฮาตอนนี้ก็นอนพักผ่อนหมดแล้ว
จ้าเอ๋ผู้ใดเลยนะโอ้ยตื่น
อันนั้น ยังไม่นอนยัง
ร้อนไหมวันนี้ถือว่าไม่ร้อนเนาะ ไม่ร้อนเท่าตอนช่วงนั้นร้อนมาก
เราจะเข้า เราเข้าเซเว่น
นี่คือ
คนก็นอนหมดแล้วบรรยากาศบนรถบัสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
โอ้โหพี่น้อง โอ้โห นะฮะ
พักผ่อนกันหมดแล้ว
คือบูบู
รอเข้าเซเว่น
อาร์ตอนุวัฒน์ครับ มวลกุ๊บพี่น้องนี่คือวิถีชีวิตหมอลำครับมา เอามรบกวนพี่น้องคนนอนครับมรบกวนเนาะ โอเคครับผม บ๊ายบายนะฮะส่วนห้องอาบน้ำที่หันครับพี่น้อง คืออาบน้ำเราก็ต้องทารถทุกขั้นนะครับมาเติมน้ำมันแล้วก็ต้องจ่ายเงินเองนะครับสิบ่ให้แบบว่า เพิ่นเติมแบบเพิ่นไปเบิกเอาด้วยพี่น้อง จะจ่ายเองนะครับผมตลอดนะครับ น้ำเซ็ตเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะฮะต้องมีถุงนะครับถุงใส่อะไรเอ่ย
ใส่เสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้า นะเราก็ต้องมีขันนะครับ ถังสี่พี่น้อง เราก็จะมาแต่งหน้าแต่งตัวนะครับผม เอาละครับพี่น้องนะครับสำหรับใครนะครับที่นะฮะยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากติดตามช่องผมหน่อยเด้อพี่น้องสิมีคลิปเบื้องหลังนะครับคลิปบรรยากาศนะครับผมคลิปความสุขนะฮะมอบความสุขนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดเวลานะครับผม ผู้ใดที่ท่านได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เลยฮะกดหรือยังครับ กดหรือยังครับผม กดติดตามหรือยังครับ ไม่ได้ถามบอกเพิ่นให้กดติดตามครับ